สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชะนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานัง ปุตตะทารัสสะสังคโหอนากุราจกัมมันตาเอตมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจาริยาจะยาตะกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคารมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาสะจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกะตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตมังคารมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะ ทัสสนังกาเรนะธัมมัสสากัจฉาเอตมังคารมุตตมังตโตจะตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกัมธัมเมหิจิตตังยสสะนะกัมปติ อโศกังวิระชังเขมังเอตมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพัทธมะปะ ราชิตาสัพพัทธโสถิงขัจฉันติอันเตสังมังคารมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัช ชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณ ยีสุจิงสมาธิมานันตริ กัญญามาหุสมาธินาเตนะสโม นวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาราอัฏฐสตังปัส อัฏฐาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมาอภารานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามห นาสาทเพนานิกามิโนโกตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมะยังอมะตังวิขยหารัตถามุทานิพุทธิงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุธิฉันทานิพันติทีลายถา ยัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสิบสามบทสวดธรรม บทสหัสวะอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตัสสะโปตัสสะนิจังสันยะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหภุม พัมมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตมิตังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปะรายะมาอิติกิลายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานะคะนายะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพรูปาตะ ยะมาสมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยะถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวะ สาวชาอิเมธัมมาวินยูคารติหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหปะชะเหยะถะยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยะถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตตมัปปมายุงชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพายังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกายิราธสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตมัปปมายังชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยัง มะระเนเปขะมาโนโรกามิสังปะชะเสเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตัสสาตังตัสสะเวเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนกะปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนาทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตัง ปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพารังอรหันตานันจะเทเชนาราขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันตะทะมะยังปฏิทานาคาถาโยพระนามะเสยาเทวตาสันติวิหารวาสีนิถูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงไตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูเชชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะวิกาโวสารามิกาธานาปติ อุปะ อุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทัสสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคาราสังโฆโหตุสามัคโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหระคาตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันทะมะยังปฏิทานคาถาโยพะนามะเส ปุญญสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุ สตานันตาปมานะกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาโยทิฏฐาเมจับยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาทิฏฐันติโลกัสมิงเตกุมภามาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวกาลาสังสรันตาภวะภะเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมัปปะทันจะปะโปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ครอบครัวและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ